นักโชว์คืออะไรครับครับ ชอบที่จะโชว์มากๆ ส่งอะไรมาให้อาจารย์ดู อาจารย์ก็งงๆเหมือนกันว่าจะส่งมาทำไมถูกไหมครับ แต่อาจารย์ก็ชอบดูนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอาจารย์ศึกษา อาจารย์ทำเรื่องพวกนี้ต้องศึกษาอยู่แล้วว่าอ๋อมันมีแบบนี้นะ นี่คือเป็นโรคนะ อันนี้เป็นอะไรถูกไหมครับ แล้วแต่ละคนก็จะบอกว่า อาจารย์ครับ ผมชอบโชว์ครับ ผมชอบโชว์ครับ อาจารย์เลยมานั่งนึกว่านักโชว์จริง ๆ แล้วเนี่ยคืออะไร และคุณต้องเข้าใจให้ถูกต้อง คุณเรียกตัวเองว่านักโชว์ คุณแน่ใจหรือเปล่าแค่นั้นเอง อาจารย์โทนี่บอกเลยว่าอาจารย์เป็นนักโชว์ อาจารย์อยู่อเมริกามา หก ปี และที่อเมริกาเนี่ยการที่โชว์เขามีขอบเขตมีกฎหมายที่ระบุชัดเจน ถูกไหมครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่มี อาจารย์จะมาบอกว่านักโชว์จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นโดยสันดาน พูดเลยคำว่าสันดานเลยนะ เพ้อไม่ได้เลย เขาจะมีความสุขมากที่จะชมร่างกายสรีระของตัวเอง รวมกระทั่งส่วนลับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย และยิ่งมีมือถือทุกวันนี้นี่คือเพ้อไม่ได้เลย เวลาเห็นตัวเองในกระจกหรือว่ากำลังถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพตัวเองก็เอาละครับ เปิดนู่นเปิดนี่ถ่ายเก็บไว้ รู้สึกกังวลก็มานั่งลบออก เดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ลบแบบนั้น นี่คือลักษณะจริตของนักโชว์ซึ่งเป็นโดยสันดานนั่นเอง ในที่สุดแล้วเนี่ยนักโชว์เนี่ยที่มีความอยากจะโชว์มากแล้วไม่ไหวจริงๆ ก็จะโชว์ในที่สุด ในสถานที่หรือเวลาหรืออะไรแล้วแต่ ซึ่งประเทศไทยไม่มีกฎหมายรับรองเลย ดังนั้นอาจารย์โทนี่เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นนักโชว์ คุณจะส่งมาในไลน์หรืออะไรอาจารย์ไม่ว่านะ แต่เด็กอายุ สิบแปด ห้ามส่งถูกไหมครับ เพราะว่าเด็กอายุ สิบแปด เนี่ยหนูหนูควรจะเรียนหนังสือไม่ใช่มาหมกมุ่นรูปพวกนี้มาส่งรูปพวกนี้มันผิดกฎหมายมันไม่ดี อาจารย์บอกไว้เลยนะในนี้นะครับ หนูอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามส่งรูปหรือวิดีโอมาให้อาจารย์เด็ดขาด แต่ถ้าเกิดอายุเกิน สิบแปด ปี คุณส่งมาคุณต้องระบุชัดเจนว่าส่งมาเพื่ออะไร แต่ถ้าคุณบอกว่าผมชอบโชว์ คุณฟังวิดีโอที่ผ่านมา คุณคิดว่าคุณชอบโชว์จริงไหม ถ้าเกิดไม่จริง คุณไม่ต้องโชว์ ถ้าเกิดจริง คุณมาปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ผมจะระบายอารมณ์แบบนี้ที่ผมชอบผมเป็นนักโชว์จะระบายอารมณ์ยังไง อาจารย์ช่วยได้ อาจารย์มีข้อแนะนำโอเคไหมครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ครับ สวัสดีครับ